เฮ็ดแนวใดเขาจึงจะผ่านพาวิกฤตโควิดสิบเก้าไปได้คลิปนี้มีคำตอบสบายดีท่านผู้ชมมาพบกับข้าพเจ้าอีกทีนึ่งเดลรอสพลเสีสสยงวงในคลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาเว้าถึงวิธีการผ่านพาวิกฤตโควิดสิบเก้าเอาละเขามาเข้าสู่เนื้อในละเอียดกันเลยดังที่ท่านฮู้เล้ว่าขณะน,นี้การระบาดของพยาธิโควิดสิบ หุนแข็งขึ้นและกลายมาเป็นวิฤตการของโลกหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อทั้งมวลมนุษย์ศาสตร์และต่อบุคคลฉะนั้นคำถามที่สำคัญก็คือว่าเขาจะผ่านพาวิฤตโคเวิเก้าไปได้แนวใดการที่เขาจะผ่านพาวิฤตโคเวิเก้าไปได้นั้นเขาจะต้องเอาใจใส่ในการ ปฏิบัติตัวของเขาให้ได้แปดข้ออย่างน้อยดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งเขาจะต้องเอาใจใส่ในการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจะเห็ได้เอาวัวสถานการณ์การระบาดของพยาธิโควิดสิบเก้าปัจจุบันนี้เป็นแนวใดมันเพิ่มขึ้นรุอลงมันหยับหมอใกล้เข้ามาหาตัวเขาหลายน้อยสําไร แล้วก็จะได้หับมืออย่างถูกต้องที่สําคัญเขาจะต้องฟังจากแหล่งข่าวที่น่าสื่อถือได้เท่านั้นเซนแหล่งข่าวจากรัฐบาลหรือกราทาะทรวงสาธารณสุขต้น2เขาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการของขั้นเถึงอย่างเข้มขัดการปฏิบัติตามมาตรการของขั้นเถึงอย่างเข้งขัดจะช่วยลดพรการระบาดของพยาธิโควิด1ิ หรือจะช่วยป้องกันตัวเขาและครอบครัวได้ 3. เขาจะต้องป้องกันตัวเองให้ดีโดยการปฏิบัติตามคำในน้ำของแพทย์หมออย่างเค่งขัดเซนว่าใส่ผ้าอัดปากอัดดังล้างมือด้วยสบู่หรือด้วยเจลเป็นประจำและอยู่ห่างกันองนี้เป็นต้น 4. เขาจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นโดยการไปซักยาวัคซีน ป้องกันพนยาธิโควิดสิบเก้าให้ครบตามกำหนดก,การซักยาวัคซีนป้องกันพนยาธิโควิดสิบเก้าค่ายคือก,การสร้างกองกำลังทหารให้กับร่างกายของเราเมื่อใดพยาธิโควิดสิบเก้าคือศัตรูกั้งกายเข้ามาใ่างกายของเขาร่า,า,ง,กา,ง,างกายของเขาก็จะต่ตต้านพนยาธิดังกล่าวได้และเหตุแห่งลุกพรนความเป็นอันตรายที่จะกั้งกายเข้ามาสู่ร่างกายของเขาได้ห้า เขาจะต้องพึ่งตัวเองกุ้งตัวเองให้หลายขึ้นโดยการสร้างรายได,ได้อันใดอันหนึ่งให้เกิดขึ้นแก่ตัวเขาหรือสร้างการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นการค้ำประกันสเสบียงอาหารให้กับครอบครัวของเขาให้หลายขึ้นนั่นเองเมื่อใดเขาตกงานเมื่อใดตลาดต้องปิดไปเขาก็จะได้มีอาหารการกินนั่นเองห เขาจะต้องนำไส้ประโยชน์จากซื่อสังคมออนไลน์ให้หลายขึ้นเซนว่าไส้ซื่อสังคมออนไลน์ในการศึกษาเห็นหู้ใส้สื่อสังคมออนไลน์มาเห็ดเวียกติดต่อสื่อสารกันใส้ซื่อสังคมออนไลน์มาเป็นการเฮ็ดธุรกรรมค้าขายต่างๆดังนี้เป็นต้น7เขาจะต้อง มีความสามคัคคีมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่าที่เขาสามารถเห็นได้เสร็ให้คำแนะนำซึ่งกันและกันให้คำตักเตือนก่าวเตือนกันเพื่อป้องกันพยาธิโควิด -19 ให้ข้อมูลข่าวสารหรือให้กำลังใจซึ่งกันและกันหรือบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังนี้ข้อสุดท้ายข้อที่8 เขาจะต้องมีความเข้มแข็งอดทนและมีจิตใจที่ปล่อยวางโดยการศึกษานำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจเช่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปดังนี้เป็นต้นหรือปฏิบัติสมาธิภาวนาก่อนนอนทุกมือเพื่อให้จิตใจของเขาคลอคลายและข้าม พ้นวิกฤตการโควิดสิไปได้สรุปก,ก็คือว่าการที่เขาจะผ่านพาวิกฤตโควิดสิไปได้นั้นเขาจะต้องเอาใจใส่ปฏิบัติให้ได้อย่างน้อย8ข้อคือ 1. เขาจะต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด 2. เขาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการของขั้นเถิงอย่างเคียงขัดข้อที่3เขาจะต้องป้องกันตัวเขาให้ดีตามคำแนะนำของแพทย์หมอข้อที่4เขาจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในตัวของเขาโดยการซักวัคซีนให้ครบข้อที่หเขาจะต้องเพิ่งตัวเองปุ้มตัวเองให้ได้เพื่อหักประกันสเสบียงอาหารข้อที่6ก เขาจะต้องนำใส้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์ในการค้าขายให้หลายขึ้นข้อที่เเขาจะต้องแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในย้มวิกฤตดังกล่าวนี้เท่าที่เขาสามารถเห็นได้และข้อที่8ปเขาจะต้องอดทนเข้มแข็งและปล่อยวางงหมดทถ้งหมนจะขาพเจ้าวามานีคือวิธีการที่เขาจะ ปฏิบัติเพื่อผพา,าวิกฤตโควิด COVID -19 ไปได้ท้ายที่สุดนี้ข้าพเจ้าขอขอบใจที่ทานสมคิปของข้าพเจ้าตลอดมาเพื่อบอให้ทานพลาคดคลิปดีๆจากข้าพเจ้าหากทานสมคลิปนี้ผ่าน Facebook ขอให้ทานกดไลค์กดแชร์หรือมิก้าเมนปะไว้แต่หากทานสมคลิปนี้ผ่าน YouTube ขอให้ทานกดไลค์กดแชร์กดคลายกดกระดิง่งหรือมิก้าเ็นปะไว้สำหรับผู้ที่เป็นแฟนเพจใหม่ทานสามารถกลับไปย้อนเบิรงคลิปที่ผ่านมาได้ แต่ย่าพาดพบกับข้าพเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสุขดีบ๊ายบาย